สวัสดีครับผมวันนี้มีภารกิจตามล่าวัตถุดิบมาทำข้าวปลาแกะนะครับผมพ่อจอมเตรียมอ้อนให้ผมทำให้กินตั้งนานนะครับแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้ทำนะครับหลังจากที่ผมได้รับปากว่าจะทำให้กินนะครับผมก็ไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดเลยนะครับผมพอกลับมาถึงบ้านผมก็รีบตั้งกระทะอย่างไวเลยนะครับผมก็จะบั้งปลาแล้วหมักด้วยเกลือครับแล้วก็ซับน้ำออกให้ปลาแห้งๆเลยนะครับจากนั้นลงไปทอดได้เลยครับระหว่างที่รอปลาของเรากรอบนะครับผมเราก็มาทำน้ำราดกันเลยนะครับผมก็จะใช้หอมรวมหอมจีนนะครับมีมะนาวพริกสดแล้วก็กระเทียมนะครับผมแล้วปลาของเราก็กรอบได้ที่แล้วนะครับก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้แล้วไปทำน้ำราดกันเลยครับผมใส่พริกกับกระเทียมแล้วตามด้วยน้ำปลานะครับเติมมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดนะครับจากนั้นผมก็จะใส่หอมจีนแล้วก็ตามด้วยหอมรวมนะครับแล้วผมจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับวันนี้แกะปลาที่เราทอดไว้วางลงบนข้าวได้เลยนะครับผมแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมนูข้าวปลาแกะนะครับ ราดด้วยน้ำที่เราทำไว้นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมลองทำกันดูได้นะครับผมทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยนะครับ
ได้กิน แล้ว ในที่สุด ในที่สุดก็ได้กินแล้ว อะไร